ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแวะดีแวะทรีบอร์ดแบนค่ะ ตอนนี้นะคะโอ๊ตอยู่ที่ท่าเรือคลองแสนแสบค่ะกำลังจะพาคาราวานเชื่อมั่นนะใน สาม บี บี ของเราเนี่ยบุกไปยังบิ๊กซีรามคำแหง แต่ว่าตรงนู้นค่ะ มีน้องนัดรออยู่ เอ๊ะแต่ว่าวันนี้เราจะไปกันยังไง บอกแล้วอยู่ที่ท่าเรือคลองแสนแสบก็ต้องไปเรือสิ ได้ยินเสียงเรือไหมคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือกันแล้ว ยังไงตามไปดูกันค่ะ ว่าเราจะเดินทางยังไงไป
ความรักของฉันจะเดินทางไปหาเธอรวดเร็วทันใจ
ไม่ว่าเวลาจะนานนาน ความรักของฉันมันไม่เคยหวั่นไหว
จะอยู่จะคอยเคียงข้างเธอจะไม่มี
ฮัลโหล นัดพี่โอ๊ตขึ้นเรือแล้วค่ะ กำลังพาทีมนั่งเรือไปอยู่
ตอนนี้นัดอยู่ท่าเรือวัดเทพลีลาแล้วนะ อ่าพี่โอ๊ตยังไงพี่โอ๊ตรีบนั่งเรือตามมาเลยนะ นัดรออยู่ตรงท่าเรือหน้าวัดเทพลีลาโอเคครับ สวัสดีครับ
โอเค เดี๋ยวเจอกันนะ โอเค บ๊ายบาย
อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักรักรักเธอตั้งมากมาย
จะอยู่ที่ไหนไกลเพียงใดรักหัวใจของฉันได้
ไว้ใจเธอนะว่ารักฉันนั้นรวดเร็วไม่แพ้ใคร
ใจและพร้อมจะดูแลให้เธอได้สบายใจ แค่เธอเชื่อใจทรีบรอดแบน
เป็นไงครับเพื่อนๆครับพี่โอ๊ตกับคาราวานเราเชื่อมั่นในสามบีบีตอนนี้เดินทางมาถึงที่นี่นะครับวัดเทพลีลาดูเลย
รู้ว่าฉันรักรักรักเธอตั้งมากมาย
จะอยู่ที่ไหนไกลเพียงใดรักหัวใจของฉันได้
ไว้ใจเธอนะว่ารักฉันนั้นรวดเร็วไม่แพ้ใคร
ใจและพร้อมจะดูแลให้เธอได้สบายใจ แค่เธอเชื่อใจ
เจอกันแล้วนะคะสำหรับโอ๊ตกับน้องนัทนะคะโหระยะทางบอกได้เลยว่าไม่เป็นอุปสรรคกับคาราวาน
ใช่ครับ
เราเชื่อมั่นใน สาม บี บี วันนี้อย่างแน่นอนค่ะแล้ววันนี้คะเราจะไปไหนคะ
ใช่ครับ วันนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่บิ๊กซีรามคำแหงนะครับ
ค่ะ ไปทำอะไรคะ
วันนี้เราจะไปสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าชาว
<laughs>
สาม บี บี นะครับ
ค่ะ ยังไงเดี๋ยวติดตามดูนะคะว่าตลอดวันนี้กิจกรรมจะเป็นยังไงบ้าง สนุกแน่นอนค่ะ
รับรองนะครับว่าบรรยากาศเนี่ยสดชื่นสดใสเหมือนคลองแสนแสบอันนี้นะครับ
<laughs> สดชื่นมากค่ะ
สดชื่นมากตามไปเลยดีกว่าอย่าเสียเวลาดีกว่าครับพี่โอ๊ต
ไป
ไม่ว่าเธอจะอยู่ที่ใด
เราเชื่อมั่นใน เอ
ไม่ว่าจะไกลสักเท่าไร
ความรักของฉันจะเดินทางไปหาเธอรวดเร็วทันใจ
ไม่ว่าเวลาจะนานนาน ความรักของฉันมันไม่เคยหวั่นไหว
จะอยู่จะคอยเคียงข้างเธอจะไม่มีคำว่าช้าเกินไป
อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักรักรักเธอตั้งมากมาย
เย้ถึงแล้วบิ๊กซีรามคำแหงเดี๋ยวเรา
จะอยู่ที่ไหนไกลเพียงใดรักหัวใจของฉันได้
ไว้ใจเธอนะว่ารักฉันนั้นรวดเร็วไม่แพ้ใคร
ใจและพร้อมจะดูแลให้เธอได้สบายใจ แค่เธอเชื่อใจทรีบรอดแบน
ตอนนี้นะคะโอ๊ตกับน้องนัทนะคะก็อยู่ที่ สาม บี บี Shop ค่ะสาขา
บิ๊กซีรามคำแหงครับ
ใช่แล้วก่อนอื่นเลยนะคะขออนุญาตพูดถึงแพ็กเกจใหม่ล่าสุดของ สาม บี บี นิดนึงกับ FTTx Fiber Optic สูงสุดถึง
สองพันห้าร้อย เมกนะครับ
เย้ ตอนนี้นะคะเราอัปเดตให้กับลูกค้าสูงมาก เพราะฉะนั้นลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะใช้ไฟเบอร์ออปติกเร็วแรงและดีแบบนี้ เข้าไปเช็คข้อมูลได้เลยที่
ดับเบิลยู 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 ดอท สาม บี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับ ทาง หนึ่งห้าสามศูนย์ นะครับ call center ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
ถูกต้องแล้วนะคะ ส่วนวันนี้ค่ะกิจกรรมจะเป็นยังไง ตอนนี้มีเด็กๆมารอเต็มเลยนะคะ เพราะว่ามาสคอตของเราลันลามาก เดี๋ยวมาดูกันว่าลูกค้านะคะ จะเชื่อมั่นอะไรใน สาม บี บี จะเชื่อมั่นยังไง เชื่อมั่นอะไร ตามไปดูเลยค่ะ
อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักรักรักเธอตั้งมากมาย
จะอยู่ที่ไหนไกลเพียงใดรักหัวใจของฉันได้
ไว้ใจเธอนะ
นี่นะครับเราก็อยู่กับลูกค้าของ สาม บี บี ของเราอีกหนึ่งคนนะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เขาดีกว่าครับว่าเขาเชื่อมั่นอะไรใน สาม บี บี บ้างครับ
เชื่อว่าในสัญญาณนะครับผม สาม บี บี ครับก็แรงดีครับผม แล้วก็ต่ออินเทอร์เน็ตก็ไม่มีสะดุดดีครับ อืม
ใช่ไหมครับ เราก็จะคงพัฒนาอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้มี speed ที่เร็วขึ้นสูงขึ้นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อครับก็ดีครับเออก็
อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักรักรักเธอตั้งมากมาย
จะอยู่ที่ไหนไกลเพียงใดรักหัวใจของฉันได้
ไว้ใจเธอนะว่ารักฉันนั้นรวดเร็วไม่แพ้ใคร
ใจและพร้อมจะดูแลให้เธอได้สบายใจ แค่เธอเชื่อใจทรีบรอดแบน
นี่นะครับเราก็อยู่กับลูกค้าของ สาม บี บี ของเรานะครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามลูกค้าดีกว่าว่าเขาเชื่อมั่นอะไรกับ สาม บี บี ของเราบ้างครับ สวัสดีครับ คือตอนนี้ลูกค้าใช้อินเทอร์เน็ตของ สาม บี บี อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วตอนนี้ลูกค้าเชื่อมั่นอะไรใน สาม บี บี บ้างครับ
ก็เชื่อมั่นในสัญญาณของ สาม บี บี แล้วก็คุณภาพและบริการหลังการขายค่ะ
ครับ แล้วเอ่อลูกค้าจะเชื่อมั่นของเราไปอีกนานไหมอะครับ
ค่ะ ตลอดไปค่ะ
เย้ลูกค้าบอกว่าจะเชื่อมั่นใน สาม บี บี ของเราตลอดไปนะครับ ยังไงนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้วางใจ สาม บี บี แล้วก็เชื่อมั่น สาม บี บี นะครับ ยังไงก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับ
อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักรักรักเธอตั้งมากมาย
จะอยู่ที่ไหนไกลเพียงใดรักหัวใจของฉันได้
ไว้ใจเธอนะว่ารักฉันนั้นรวดเร็วไม่แพ้ใคร
ใจและพร้อมจะดูแลให้เธอได้สบายใจ แค่เธอเชื่อใจทรีบรอดแบน
ความรักไม่มีขัดสัญญาณ
นะคะ ตอนนี้ค่ะเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ กับกิจกรรมคาราวานเราเชื่อมั่นในสาม
เราเชื่อมั่นใน สามบีบี
บีบีเอที่บิ๊กซีรามคำแหงนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวยังไง ก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวเราจะเอาพัด เอาความสุข เอาความเชื่อมั่น แล้วก็เอาปากกาของ สาม บี บี มาแจกให้ทั่วเลยค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากใช้บริการเน็ต สาม บี บี ของเราอย่าลืมนะคะไฟเบอร์ออปติกสูงสุดถึง สองพันห้าร้อย เมก แล้วเจอกันคลิปต่อไปว่าเราจะไปที่ไหนส่วนวันนี้เราลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
อยากให้เธอรู้ว่าฉันรักรักรักเธอตั้งมากมาย
จะอยู่ที่ไหนไกลเพียงใดรับหัวใจของฉันได้
ไว้ใจเธอนะว่ารักฉันนั้นรวดเร็วไม่